สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Brew Bliss in a Condo ครับผมวันนี้ผมมีเมนูมาแนะนำอีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นกาแฟชเวฟ Blood Orange ทับทิมนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่หาส่วนผสมได้ง่ายนะครับ สามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อเลยนะครับ เมล็ดกาแฟที่ใช้ในวันนี้นะครับจำนวน สิบแปด กรัมนะครับ เป็นเมล็ดกาแฟคั่วกลางจากดอยช้าง และเครื่องบดวันนี้นะครับจะเป็น เอ พี เอ โซ เอ หนึ่ง Pro นะครับ เบอร์บดอยู่ระดับ เอสเพลสโซ่ นะครับ หลังจากบดจนได้ผงกาแฟแล้วนะครับ เราจะนำผงกาแฟบรรจุลงในบาสเกตนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการเกลี่ยผงกาแฟ เพื่อให้ตัวผงกาแฟแยกออกจากกันไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัว tamper นะครับ tamp ตัวหน้าผงกาแฟให้เรียบ และเราใช้ตัว puck screen นะครับ วางบนกาแฟนะครับ และทุกครั้งเราจะกดตัวผงกาแฟกับ puck screen ให้แน่นนะครับ ก่อนที่จะเทน้ำร้อนลงไป ซึ่งน้ำร้อนในครั้งนี้นะครับ จะใช้อยู่ที่อุณหภูมิ เก้าสิบห้า องศา ปริมาณน้ำที่ใช้อยู่ประมาณ แปดสิบ มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งเราสามารถสกัดน้ำกาแฟได้สูงสุดที่ หกสิบ มิลลิลิตร หลังจากเรานำบาสเกตประกอบเข้ากับเครื่องแล้วนะครับ เราจะเริ่มกดในความดันที่ สาม บาร์นะครับ เป็นระยะเวลา สิบ วินาที เพื่อเป็นการ pre-infusion และเมื่อครบเวลา pre-infusion แล้วนะครับ เราจะกดอยู่ที่ความดัน เก้า บาร์ เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วินาที โดยเราจะสกัดน้ำกาแฟออกมาอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตรครับ และหากพี่ๆดูคลิปถึงตอนนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์แนะนำเมนูต่างๆมาได้นะครับ ขั้นตอนการชงและส่วนผสมครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เราใช้ชเวฟ Blood Orange ทับทิมนะครับ เทลงไปในแก้วปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราเทน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปในแก้ว และขั้นตอนสุดท้ายครับเราเทน้ำกาแฟที่เราสกัดได้ หกสิบมิลลิลิตรเทลงไปในแก้วครับ ชงเองดื่มเองรสชาติขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ขอให้พี่ๆชงกาแฟด้วยความสุขและมีความสุขกับการดื่มกาแฟครับ ขอบพระคุณครับ